สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องสุขภาพความรู้ดีๆ ที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เพื่อนำไปปฏิบัติแล้วก็ไปแชร์เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆประชาชนทุกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าโรคโควิดกลับมาแพร่ระบาดกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันป้องกันตนเองเนี่ยนะคะ โดยมีมาตรการเนี่ยป้องกันโควิด เพื่อลดเสี่ยงโรคเนี่ยประมาณ สาม ด้านนะคะ โดยจะมีเรื่องของด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม แล้วก็ด้านพนักงาน แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ด้านประชาชนที่เข้ารับบริการในจุดต่างๆนะคะ ซึ่งการป้องกันโรคโควิดง่ายๆเนี่ย เราต้องหลีกเลี่ยงการที่จะไปในพื้นที่ที่แออัดนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ใน ที่ที่มีคนเป็นจำนวนมากนะคะ ส่วนสถานประกอบการร้านอาหารตลาดสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ย ก็ต้องกำหนดมาตรการป้องกันโควิด สามมาตรการที่เจี๊ยบได้กล่าวไปด้านข้างต้นนะคะ ซึ่งทางด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ควรจะทำความสะอาดจุดเสี่ยง จุดสัมผัสร่วมให้สะอาดนะคะ และก็เพิ่มการระบายอากาศให้ดีนะคะ และจัดให้มีอุปกรณ์ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอเช่นสบู่และก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนด้านของพนักงานและก็ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ก็จะต้องส่งเสริมให้มีสุขอนามัย ส่วนบุคคลที่ดีนะคะ แล้วก็คัดกรองอาการป่วยของพนักงาน หากป่วยเนี่ยควรหยุดปฏิบัติงานไปนะคะ และสำหรับสถานที่จำหน่ายอาหารนะคะ ก็ให้พนักงานเนี่ย สวมหน้ากากขณะ ให้บริการแล้วก็ควรจะผ่านการอบรมมาตรฐานผู้สัมผัสอาหารนะคะ จากกรมอนามัยนะคะ ส่วนด้านประชาชนนะคะที่เข้ารับบริการเนี่ย เมื่อเข้าไปในสถานที่ที่แออัดน่ะ ก็ควรจะสวมหน้ากากทุกครั้งนะคะ หรือเป็นพื้นที่ปิดที่อากาศไม่ถ่ายเทนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เมื่อสัมผัสอุปกรณ์สิ่งของและจุดเสี่ยงนะคะ แล้วก็ควรจะพกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยติดตัวไปด้วยเพื่อ สะดวกในการทำความสะอาดมือของเรานะคะ และหากว่าสังเกตว่าอาการของตนเองเนี่ย มีอาการป่วยเช่นมีไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจลำบากเนี่ย ก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันที หากใครยังไม่สะดวกเนี่ยก็เอา เอ ที เค มาตรวจนะคะ ซึ่ง เอ ที เค ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีแบบตรวจโควิดด้วย หรือถ้าใครอยากรู้ว่า เป็นโควิดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่แน่ ก็จะมี เอ ที เค ที่ตรวจได้ทั้งโควิดและไข้หวัดใหญ่ ซึ่งสะดวกมากนะคะ ก็เพื่อ เพื่อให้สุขภาพของเพื่อนๆของเรานะคะ ปลอดจากโรคโควิด หรือว่าเสี่ยงโรคต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยจะไปแพร่กระจายให้กับคนในครอบครัว หรือว่าสังคมเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย ป้องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ